สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้า ดาวโจนส์รอบปกติจากค่ำคืนของวันที่ 13ดาวโจนส์รอบปกติเนาะวันที่ 13จ้าเดือน 11 พฤศจิกายน 2567จ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ 12จ้า วันที่ 12 หุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะให้ไปที่เด่น 6 กับ 5 วิ่งรูด สำหรับผลจะ3ตัวบนคือ 1 3 1 ล่าง 1 4 โอ้โห 1 บน 1 ล่างกันเลยทีเดียว ของเฮานี่ถือว่าเสียดไปอยู่เนาะมี 6 1 กับ 5 1 เข้ามา 1 3 กับ 1 4จ้ะบนล่างโอ้โห พลาดไปเนาะเปิดมาวันแรกวันที่ 12บ่ปังเลยเนาะจ้ะ ถือว่าอาทิตย์ก่อนถือว่าเดินดีทางอาทิตย์เลยเนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮา สำหรับวันที่ 12 ผ่านไปมือหนึ่งจากสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินี่บอกเลยว่าสวกจับทางยากกะยากคักเด้อจ้ะจะได้กะ รับชมไว้เป็นแนวทางนะจะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามจะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่แนวทางมีเขามีรู้จะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยหลายเนาะ ส่วงปังกับปังกันไป ส่วงปังกับปังคักส่วงพลาดกับพลาดค่ะคุณดาวโจนส์เนี่ย สำหรับ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากด้วยละกันเนาะจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจะคนละ ไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับดาวโจนส์รอบปกติคืนนี้ให้ไปที่เด่น 9 กับ 8 วิ่งลูดจะติดเบอร์เลขเด่นไว้คือเก่าจาก 99 แล้วก็88 นี่คือเบอร์เลขเด่นจ้า โอ้โหแนวทางหุ้นดาวโจนส์นี่หูซึกว่าวันที่ 12 มาเลขต่ำเนาะแนวทางของเอจอยได้แต่เลขสูง98 วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูกทามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า ตัวประกบคู่9คือ 90 91 92 93 94สำหรับ8จ้ะ 80 83 89 81 82โอ้โหเขียนกันถี่เกินเนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า 8ขอเน้นไปที่82กับ89 93 94เบิ้ลเลขเด่นจาก9988ขอเน้นไปที่เบิ้ล งวด2-3วันก่อนวันที่9เนี่ยออกเบิ้ล899เนาะ ฮะแอดจอยขอเน้นไป88ละกันจ้ะสำหรับเบิ้ลเลขเด่น ติดไว้บ่เสียหายจะเบิ้ลเลขเด่น ถ้ามักถ้าชอบก็คือตามได้เนาะ สำหรับแนวทางดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของเฮาค่ำคืนของวันที่13แนวทางก็ประมาณนี้เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า